สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายและ FC สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้วันอังคารที่ 19 เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2564นะพี่น้องเด้อขณะนี้เวลา 9 โมง 40 นาทีครับ 9 โมงเช้านะพี่น้องเด้อ 10 นาฬิกา 40 นาที เฮ้ย 9 โมงเช้าเท่าไหร่วะ 9 โมงเช้า 9 โมงเช้าเลยเนาะ <laughs> เมื่อคืนเดินทางมาฮอดบ้านประมาณ6 ทุ่มกว่าพี่น้อง โอ้ยเมื่อยหลายครับพี่น้อง ไม่ได้จอด พักนอนนะครับ พักแต่ปั๊มน้ำมันแล้วก็กินข้าวแล้วก็จวดอย่างเดียวครับพี่น้อง โอ้ยฝนก็ตก มาฮอดไอ้ลงเขามาก็ฝนก็ตกดีขนาดครับแถวโคราชครับพี่น้องครับ วันนี้มาตามงานโดมครับ วันที่ 14เด้องานโดมมื้อนี้เฮ็ดแล้ว 14 มื้อครับเมื่อวานลุงตู่มื้อ 13บ่ได้มารายงานครับเพราะว่าบ่อยู่ครับไประยองครับ ไปส่งน้ำปลาครับ ตอนนี้ก็มาแล้วฮอดแล้วครับ ปลอดภัยเรียบร้อยครับ มาแล้วก็ฟ้าวมารายงาน ความเคลื่อนไหว ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่โดมให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ทางทีมงาน ยังก็ หลังคาเพิ่นกำลังมุงหลังคาอยู่ครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็สิมุงกันทีละสเต็ปครับมุงข้างให้มันแล้วก่อนนะครับ เห็นบ่สังกะสีข้างนะพี่น้องเห็นบ่ครับเริ่มมุงกันแล้วครับพี่น้องครับนี่ <laughs> แต่ว่าโครงหลังให้มันได้แล้วคักนะครับ แต่ว่าเพิ่นเริ่มมามุงก่อนครับ ห่วย คือมีเพลงนี่เพลงผู้ใดล่ะบัดนี้ ที่ลิขสิทธิ์ซะเนาะนี่ <laughs> เอาตามมาพี่น้องนะพี่ครับพี่น้องครับโอ้ ไปใกล้บ่ได้นะครับ เสียงเพลงลิขสิทธิ์ครับ เกมิโก สวัสดีครับอาจารย์โจ ครับผมโอ้คืออาบน้ำแต่เช้าเลยเนี่ย
อยากเพลงครับเพลงหลาย
นอนดึกว่าเมื่อคืนเลยครับ
โอ้ตี 2ตี 3ครับ
อาจารย์มาแล้วครับ อาจารย์ตาลนะมาบ่
มาแล้วมาแล้ว
โอ้อะไรครับพี่ทุกคนถามหาครับพี่น้อง นี่ครับมาเบิ่งคนหลังคาเมื่อนี้บ่ได้เอาขากล้องมาเอามือถือครับมื้อนี้ อยากกันสั้นไล่ๆจังหน่อยนะพี่น้องเด้อขากล้องก็หักแล้ว ตั้งอยู่รถโยกไปโยกมาแล้วหักซ้ำ นี่แหละครับพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นเปลี่ยนแผนใหม่ครับพี่น้องครับนี่ ปกติแล้วเพิ่นต้องเฮ็ดโครงหลังคาเนี่ยมันแล้วก่อนมันอันนี้ก็เรื่องนี่ก็ เหลือเหล็ก หลังคาลงมาใส่โครงข้างล่างนะครับพี่น้อง มันจะเป็นคือกันกับฝั่งนั่นนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ จากโครงลงมาเป็น แท่งตรงลงมาตรงลงมาอย่างนั้นแหละครับ กระท่อมพ่อแหลมไปใส่คือแปลนแท้บาดนี้ครับพี่น้อง คือสีโล่งๆนะครับ โอ้ ใกล้สิฮอดมื้อทางนี้ยังฮกอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเบิ่งช่างมันสิเฮ็ดจั่งใดต่อนะครับพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวมื้ออื่นสิได้เข้ามาเก็บเด้อนี่ครับ มื้อนี้ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็สิมาเฮ็ดถนนหนทางแหละพี่น้อง สิมากวาดมาเก็บความสะอาดแถวนี้นะครับพี่น้องเนี่ย หม่องใดมันฮกก็เริ่มเก็บกวาดไปเรื่อยๆครับ ทางนี้มุม ทางนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วมุมทางนี้ครับ มุมเหลี่ยม แต่ว่าฝั่งนี้ยังบ่ได้เฮ็ดมุมอยู่ครับ <coughs> ทางนี้ยังต้องเฮ็ดมุมซะอีกครับ แต่ยังบ่ได้เฮ็ด ครับ อันโค้งซี่ลงมาจั่งซี้ก็ยังบ่ได้เฮ็ดครับ ตากฝนหลายอยากเป็นหวัดแล้วพี่น้องเอ้ย หายใจยากๆแล้วครับ ครับ แต่ว่ากินข้าวกินน้ำก็แซ่บคือเก่าครับ รสชาติก็ยังนัวคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง <laughs> นี่ทางนี้ก็เรียบร้อยทางนี้ครับ เดี๋ยวถามช่างก่อน ทางช่างก่อน โอ้ ลืมเห็นมันมาทางพี้แล้วพี่น้องบัดนี้ครับ โอ้ เปลี่ยนหม่องแล้วครับ เปลี่ยนหม่องแล้วครับเนี่ย <laughs> โอ้ เป็นตากันฝนได้บ่ล่ะดิ โอ้ บ่ได้มาเฮ็ดซอยเพิ่นนะครับเนาะ บ่ได้อยู่ครับ คันลุงตู่อยู่ก็สิมาเฮ็ดซอยเพิ่นอยู่ดอกครับ โอ้ คือบัดนี้มีหม่องนั่งคัก เย็นหม่องนี้ เออ เข้าท่า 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 ได้การ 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 โอ้ ได้หม่องพักแล้วบัดนี้ครับนี่ หม่องไว้ถ้วยไว้ชามนี่ บ่มีฮั่วฝน มีปลั๊กไฟพร้อมหม่องนี้ครับ คัก เออ เข้าท่า เข้าท่าวะ มาตามมาครับพี่น้องครับ อาจารย์นักดนตรีก็คือเก่า ขวบเก่านะครับ ได้เวลาหากินข้าวกินน้ำแล้ว 3 โมงกว่าแล้วครับพี่น้องครับ
มาครับลุงตู่
ครับ โอ้ สวัสดีครับอาจารย์เบิร์ดครับ โอ้ย กินข้าวกับอาจารย์เบิร์ดกี่คนเดียวมาเนี่ย
ป่นปลาครับ
สวัสดีครับอาจารย์มงกุฎ โอ้ ครับครับ คือนั่งคนละหม่องมาเนี่ย
มาคนละเทื่อครับ
ฮะ
มาคนละเทื่อ
มาคนละเทื่อ
เพิ่นมาก่อน
บ่ นึกว่าผิดกัน คือหันหน้าหันหลังใส่กันแท้ <laughs> แซ่บๆ พี่น้อง ป่นปลา ของแม่ครัวบ่นี่ หรือว่าซื้อ
ไอ้แม่ครัวเฮ็ดครับ แม่นุ่ยเฮ็ด
โอ้ แสดงว่าเพิ่นเตรียมการเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ โอ้ย แซ่บ เฮ็ดแซ่บเลยครับ
ยาวยาวยาวครับ โอ้ มีหน่อไม้ มีผัก
อาจารย์บูกำลังลวกผักครับ
คนละถ้วย คนละถ้วยเลยไหม คือเก่าครับพี่น้องอันนี้ก็เพิ่นมักหม่องนี้ครับพี่น้อง มีโต๊ะให้เพิ่นก็ปกติแล้ว ต้องเข้าไปเฮ็ดข้างในพี่นะพี่น้องข้างในเพิ่นก็มีหม่องให้เฮ็ดเลยกับเขานี่ มีหม่องว่างเรียบร้อยเคาน์เตอร์ครับพี่น้องยาวขัดลาดครับพวก แต่ว่าเพิ่นน่ะ อยากค้นออกมาเฮ็ดข้างนอกเนี่ย ความจริงหน้าต่างก็เปิดได้อยู่แล้วนะครับ มันบ่คักคือหม่องนี้หม่องนี้มันรู้สึกว่าเฮ็ดแล้วกับเขามันคักบ่หม่องนี้ครับพี่น้อง <laughs> เอาแล้วแต่เขานะครับพี่น้องครับเพราะหลายไปสิเครียดสิงอก มาไปสัมภาษณ์อันนี้ก็จะน้อย เดี๋ยวให้เพิ่นดับเพลงจะน้อยก่อนพี่น้องครับแป๊บหนึ่งเด้อ โอ้ บาดนี้ อีหยังนี่เขาห้องว่าหยังครับอันนี้ครับ
เฮ็ดบ้านเกตนะครับ
บานเกต กันศาสตร์ท่านบ่
แม่นครับ
โอ้เอ้าบัดนี้คือได้มากันยิงกันศาสตร์แล้วครับ เปลี่ยนแผนใหม่บ่เห็นจังไดครับ
แต่อันนั้นเล็กบ่ทันมาแม่ครับเป็น
โอ้สั่งเหล็กอยู่หั่นมา
แม่นครับ
ก็เลยเปลี่ยนแผนใส่นี่ก่อนครับพี่น้อง โอ้แบบฝนมันก็บ่สาดแล้วเนี่ยคักๆๆเลยเนี่ย จวดจาดฟาดบึ้มครับ ตามมาพี่น้อง อันนี้ยิงจากมือแล้วนะครับมือสองมือนี่บอกว่ามือแรกนะครับ
อันนี้มือสองครับ
มือสอง
ว่านี่ได้ยิงเครื่องมือ
โอ้ พ้น
เพิ่นมาส่งสาก
โอ้ เมื่อวานยิงเครื่องมือ โอ้45มือโอ้ใกล้สิแล้วตัวหากเฮ็ดงาน14มื้อเหลือตั้ง30มื้อพุ่น แล้วก่อนงบอยู่เนาะนี่ ผู้รับเหมาครับในรายการนี่ จวดจาดฟาดบึ้มเลยครับนี่ ไง นะ ตามมาครับพี่น้อง เอาเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย ตามมาครับ <coughs> โอ้ยน้ำมันยังอังคือเก่าอยู่ เมื่อวานเป็นยังไงฝนตกมาทางมันแห้งครับ จานละบ่จานร้อย
ครับ
จานละบ่
จัดแล้วครับ
จานแล้วโอ้ประจำการอยู่นี่ครับพี่น้องครับนี่
สวัสดีครับยามมื้อเช้าครับ
ความเคลื่อนไหวอาจารย์ร้อยรายงานตลอดอยู่นี่ครับเรามาเรานอนอยู่นี่พี่น้อง
เอ้า
<laughs> อยากเบิ่งหยัง
เขาเจ้าว่าลุงตู่บ่อยู่บ่อยู่ว่าสันจัดร้อยจัดแล้วเด้อเขาเจ้าว่า
ลุงตู่ปกติแล้ว2-3คลิปพอดีโอ้ยคลิปนึงก็หายากเลยครับ
ครับ ยามมื้อเช้าต้องลุงตู่ย่างมาก่อนหมู่แล้วว่าซั่นว่าลุงตู่เราตื่นก่อนจัดร้อยเนาะ
จันเลย 3 โมง
กำลังโซกันอยู่ว่ารถตู้มันเบิดงวดแล้วบ่สนอกเบิดแล้วเพิ่นว่า
มาเสมอ โอ้
สบายแล้วสนอก
ขออาจารย์เลย
ยากแต่จานร้อยเลยแล้วยังอีก6 ปีพุ่น
ไปทางไหนมื้อนี้ครับ
วันนี้ถ้าฟัง FC เพิ่นสิติ้งหน่องมาเพิ่นว่าอยากให้ไปเป็นสะพานบุญแจกของน้ำท่วมให้
มองไหนครับ
บ่ทันฮู้ครับบ่ทันได้ถา
มองพญาลีเป็นจังไดน้ำลดลงแล้วบ่ครับ
มองพ่อเยลี่เนี่ยคือว่าเข้าไปดูแล้ว
บ่น้ำลดลงแล้วบ่
การเริ่มลดลงแน่ครับแต่ว่ามันนั่งเหม็นเน่า
โอ
ครับนั่งเหม็นเน่าคือของพ่อเยลี่เข้าไปดูแล้วนะครับว่าสิพากันไปทางใดสิกำลังปรึกษากันอยู่นี่
้ แม่น ครับ
ได้ยินบอสโจว่า อยากไปอยู่ว่าซั่น
จัดไปจัดไปครับซอยเหลือกัน
ครับก็เลยว่า ถ้าปรึกษาเพิ่นนำ
สะพานบุญของแท้นะครับพี่น้องได้มาแจกอย่างเดียวนะครับ
ครับ แม่นครับพี่น้องเพิ่นให้ไปแจกให้เพิ่น
อนุโมทนาบุญนำครับ
จะลอยกับเป็นตัวกลางเป็นสะพาน
อาจารย์ บอกให้ฟังอีกรอบนึงนะขออนุญาตอาจารย์เนี่ย
ว่า ครับ
วันที่21นี่ดารารับเชิญนี่ไม่มีไผเลยครับ
อู้ 21 22มีหลายครับพี่น้องครับเบิ่งในโปสเตอร์เลย
เอาว่าๆเนี่ย จะได้จำไว้นะครับ
ผมก็ ชื่อใดก็มีอยู่หลายคนนะครับว่าสิเป็นอาจารย์เอพจนาโอพจนา
ครับ
นะครับแล้วก็มี อาจารย์หามเฉลิมพล
ครับ
นะครับหลักๆนะครับแล้วก็มี
ผู้ใดสามารถแทนนั้นอาจารย์นั้นพรศักดิ์นะครับ
อาจารย์อันมาเทียนเนาะอาจารย์หยังก็ล่ะอันอาจารย์นั่น อันคุณพลลำแพนคุณแผนลำเพิ่นไหม
อ๋อ
อาจารย์อัน
กูล่า
อัน
อิหยังก็
ไหนบ่ล่ะซื้อแล้วลืมเลย
อิหยังก็กูล่ากูล่า
อัน
ซีแล้วซีแล้วเนาะแล้วไปอีก
ผู้ใดก่อนล่ะนั่นลืมอีกแล้วเว้ยขนาดปรมาจารย์นี่
ซีอะไรซีเลยซีแล้ว โอเอแล้วก็ อาจารย์เฉลิมพล
อาจารย์เฉลิมพล
แล้วก็อาจารย์มาแทนอาจารย์อันนั้นแล้วก็ซีแล้วไปอีกไปนี่
แมนครับ
ลุงฟ้า
ลุงฟ้ากุลาชัยมาแทนน่ะลุงฟ้ากุลาชัยนะครับอาจารย์ลุงฟ้ากุลาชัยรวมไปถึง
ลุงฟ้า
ศิลปินหลายๆคนเต๋าผู้ศิลป์นะครับ
ห้า
เบี้ยง
เวียงหก
เวียงนฤมล
ครับหกเวียง
แล้วก็ ผู้ใดอีกบางอันไล่มาเห็นหลายๆคนอยู่นะครับ
ฮอด10บ่
หลายๆครับประมาณบุญละครับพ่อ
หลายอยู่เนาะ แล้วก็วันที่
นักดนตรีแกเพลงประมาณ60เพลงแหละเลย
22นี่คือวงอีกสาวน้อยอีกเต็ม
แมนครับเฮียดบางบทเพิ่นนั่นแหละครับ
แม่นครับอ๋อเฮียบางบด
นะครับบางบทนี่เพิ่นก็
สุดยอด
เก็บซ้อมอยู่เมื่อคืนนี่ซ้อมมีตั้งแต่เพลงเป็นตะยานเลย
ครับ
คนชิงลูกสนั่นหมดเลย
ครับ
นักดนตรีซ้อมเพลงจักเพลงก่อนอาจารย์
ประมาณ60เพลง
60ป้า
60เพลง
สุดยอดสุดยอด
ครับ
อ้าวขอบคุณอาจารย์ร้อยกับอาจารย์โจครับผมยังรอต่อจังไหมครับ
ครับผม จะกลับไปเบิ่งในโปสเตอร์ฝากพี่น้องครับวันที่21 22นะครับอย่าลืม
เขาก็ถามลุงตู่ลุงตู่ผมมีเวลาเข้าไปเบิ่งคือกันนี่ครับ
ซื้อบัตรจองตั๋ว
ว่าสิมาอาศัยอันอาจารย์ร้อยนี่ล่ะ
โปสเตอร์ที่เพิ่นลงอยู่ในอันช่องสาวน้อยนะครับ
ครับ
ช่องชุมชนน่ะนะมันจะมีโปสเตอร์อยู่ครับ
อย่าลืมพี่น้อง21 22ครับซื้อบัตรจองตั๋วเป็นแรงเชียร์แรงใจ
ครับ มาลุ้นงัวลุ้นงัวลุงตู่ลุ้นงัว
ให้ทีมงานสาวน้อยคือเก่าของแจกของแถมก็มี1งัว 2สร้อยคอทองคำกี่เส้น
สองสร้อยคอทองคำ หนึ่งเส้น
ครับเงินสดอีก
เงินสดอีกเสื้อยืดอีกของสาวน้อย
เสื้อยืด กาแฟ
กาแฟเสดิร์ดแล้วก็ยาประดุง
แล้วก็ยาครับโอ้หลายอย่างนะครับเนาะ
หลายแนวครับพี่น้อง
อ่ะมันหมานสุขุสุขคนครับพี่น้องครับ นะตามมาครับ หาลงไปแล้วครับพี่น้อง อ้อมแล้วรอบแล้วครับ <coughs> ฝนตกว่าหมดเมื่อคืนเนี่ยน้ำก็ยังอังคือเก่าอยู่ครับ ซื้อบัตรจองตั๋วบัตรราคา 149 บาทนะพี่น้องเด้อ 2 มื้อ 21 22 ครับ เบอร์โทรศัพท์ 0619393915 0619393915 เด้อพี่น้องเด้อ จวดจัดฟาดบุ้ม อ้าว ตอนนี้กะทางทีมงานโครงสร้างกะกำลังจวดจ้าดแล้วพี่น้องครับ ยิงขางแล้วครับนี่ ไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว หากะเฮ็ดเมื่อวานได้ครึ่งมื้อเพิ่นว่า ส่วนทางหลังกะเหล็กจั่งพันมาครับ ทางหลังเหล็กจั่งพันมา สั่งเหล็กมา ก็เลยเอาหลังคามายิงก่อนครับ นี่เริ่มแล้วครับพี่น้องครับ เอาใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ อยากได้ของงาม อยากได้ของมันทนต้องใจเย็นครับ เดี๋ยวก็ได้แล้วดอกครับ โอ้ ทางเฮือนหนุ่มโจก็ตกแต่งต้นไม้แล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับ โอ้ มีโต๊ะมีอะไรมาตั้งข้างหลังอย่างดีครับพี่น้อง มีหม่องนั่งชมวิวอย่างดีครับ ประดับประดาด้วยต้นไม้ โอ้ สมพอเพิ่นจั่งบ่เอาอันสังกะสีออกมาข้างนอกแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นสิปลูกต้นไม้อยู่ครับ แต่มันถืกฝนถืกแดดครับพี่น้อง ต้นหยังเนาะครับพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักบอกกันได้ครับ ต้นหยังครับ อันนี้เพิ่นก็สิเอาหินมาลงครับ โอ้ ต้อนรับแขกธรรมชาติแบบง่ายๆ ครับพี่น้อง ข้าวก็เขียว เริ่มล่มแล้วครับ ต้นสูงๆ นี่ครับ โอเคครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมครับ เบิ่งแล้วเมื่อแล้วให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดหมากกริ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่น้อง เป็นหวัดเป็นนั่นแล้ว ตากฝนครับพี่น้อง